สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับแล้วก็ไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับ ได้มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ จากภาคจังหวัดภาคใต้นะครับได้ติดต่อทางสวนเข้ามา ว่าอยากได้ต้นพันธุ์นะครับไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับไปลงปลูกวันนี้ทางสวนจัดเตรียมจัดส่งให้นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวหลามกาบแดงนะครับ แล้วก็ จะข้าวหลามเปาะนะครับอันนี้จะเป็นข้าวหลามเปาะ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะก็ เป็นที่นิยมนะครับไปทำ เผาข้าวหลามนะครับ แล้วก็ไป ทำเกี่ยวกับจักสานนะครับก็ได้นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับความยาวจะอยู่ที่80นะครับ80เซนถึง1เมตรนะครับแล้วจะมีส่วนปลายนะครับเลย1เมตรขึ้นไป นะครับ โดยชุดนี้ทางสวนจะไม่ตัดยอดให้นะครับเพราะว่า จะส่งให้แบบนี้เลยนะครับจะ โค้งงอส่วนปลายเอานะครับ จุดนี้ถ้าถึงมือพี่ๆแล้วนะครับก็ อาจจะทำให้ส่วนปลายเนี่ย ช้ำได้หรือกาบใบแห้งได้นะครับ จุดนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราดูกันที่ฟอร์มรากนะครับฟอร์มรากสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะครับ ถ้าถึงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้พักเขาไว้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ตัดแต่งส่วนปลายออกนะครับ แล้วก็ไว้ที่ร่มรดน้ำนะครับพอเขาฟื้นตัวดีแล้วค่อย ลงปลูกได้เลยนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะนะครับชุดนี้จะส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลเขาทะลุ อำเภอสวีนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่อยู่แถว ทางภาคใต้นะครับ ก็ได้ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ ทางสวนก็ได้จัดส่งไผ่หลายๆตัวนะครับ ทางพี่น้องทาง ภาคใต้นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือต้องการต้นพันธุ์ นะครับ ไปลงปลูกนะครับ ทางสวนก็มี ยังพอมีต้นพันธุ์นะครับ ทั้งไผ่ข้าวหลามเปาะและไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ฟอร์มรากสวยๆ นะครับ ฟอร์ม ต้นสวยๆแข็งแรงนะครับ พอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับ แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนได้ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ